และในรายการ Exclusive Talk คลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันกับคุณนพกิจนิธิเลิศวิจิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชน หรือว่า เอส ซี เอ็ม นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ ถึงวัตถุประสงค์การเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เอส อี ที ของ เอส ซี เอ็ม ว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง และมีแผนที่จะนำเงินระดมทุนเหล่านี้นั้นไปใช้ในส่วนใด มาติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ทำไมเราถึงได้จะนำเอา เอส ซี เอ็ม ค่ะ เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ล่ะคะ
ครับ อืม ครับ มีสามเหตุผล หนึ่งคือต้องการอัปเกรดแบรนด์ เอส ซี เอ็ม เพื่อขยายไปตลาด เอ อี ซี แบบแข็งแรงเลยนะ ให้แบบไม่มีข้อโต้แย้งอ่ะ เพราะบางตลาดอย่างสมมติมาเลเนี่ย บริษัท Network Marketing อยู่ในตลาดถึง สี่ บริษัทด้วยกัน เวลาเราเข้าไปก็จะมีคำถามว่า เฮ้ย แล้วอยู่ในตลาดป่ะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปตอบคำถามนั้นละนะหนึ่งคือ strong brand สอง เปิดโอกาสให้คนที่ร่วมกันสร้างธุรกิจกับเราเนี่ยมีโอกาสเป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะ เพื่อตอบโจทย์ไอ้เงินสี่ด้านของโรเบิร์ตคิยาซากิที่บอกว่าเป็น ลูกจ้างเป็น self-employed เป็น business owner เป็น investor นะ เราก็ทำให้คนของเราเนี่ยเป็น business owner ได้นะครับ สาม มีเงินบางส่วนมาใช้ invest เพื่อ สร้างองค์กรให้แข็งแกร่ง
เราจะนำเงินลงทุนที่เราได้มาค่ะนำไปใช้ในส่วนใดบ้างคะ
ครับ โอเค สาม สามส่วนหลักๆ ส่วนที่หนึ่งเป็นเรื่อง การไปปรับปรุงสาขาที่เรามีอยู่ ยี่สิบสาม สาขาให้ทันสมัยขึ้นนะ รวมถึงขยายสาขา ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มันคุ้มค่าต่อการขยายนะ ปีหนึ่งก็ตั้งนโยบายไว้ไม่เกิน สาม สาขาแล้วขยายแบบระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยนะครับ สอง เป็นเรื่องการเตรียมสินค้าไว้ สำหรับรองรับ การส่งออก เพราะอีกหลายประเทศมันกำลังเติบโตเติบโต แล้วก็ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเตรียมส่วนนี้ไว้นะ อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องการอัปเกรด องค์กรไปสู่คำว่า Digital Transformation
เรามีคิดถึงนโยบายต่อผู้ถือหุ้นของเราไว้บ้างหรือยังคะ
อ่า แน่นอนว่าเวลาเราดำเนินธุรกิจ เอส ซี เอ็ม เนี่ยตลอดเวลาเราคำนึงถึง สี่ win เสมอ หนึ่งคือ บริษัท win เพื่อสามารถดูแลพนักงานแล้วก็ต่อยอด สร้างการเติบโตให้กับองค์กรได้นะ สองก็คือลูกค้า win ได้สินค้าที่ดีราคาคุ้มค่าเงินนะครับ ได้รับการดูแลบริการที่ดีระดับพึงพอใจได้ สามก็คือกลุ่มนักธุรกิจซึ่งเป็นคนกลางในการกระจายธุรกิจออกไปให้กับเรา กลุ่มนี้ก็ต้องมีความสุข และสี่คือนักลงทุนก็ต้องมีความมั่นใจแล้วก็ได้ดอกผลที่คุ้มค่าเงินที่ ตัดโอกาสทางอื่นแล้วมันลงกับ เอส ซี เอ็ม ด้วย
เรามีนักลงทุนรายใหญ่หรือว่ากองทุนเข้ามาถือหุ้นด้วยไหมคะ
ตอนนี้ถ้าในส่วนของกองทุนเนี่ยยังไม่มีแต่ว่าถ้านักลงทุนรายระดับซื้อห้าล้านหุ้นสิบล้านหุ้นเนี่ยอันนี้มีมีอยู่บ้างนะครับ
ในมุมมองของคุณนพแล้วค่ะ ถือว่าธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ ถือว่ามีจุดด้อยอะไรอยู่บ้างไหมคะ
อ๋อครับจริงๆถ้าพูดถึงธุรกิจเครือข่าย พอพูดถึงอุตสาหกรรมนี้เนี่ย มันจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่สองประเด็นหนึ่งธุรกิจเครือข่าย กับธุรกิจแชร์ลูกโซ่อันนี้มันคนละธุรกิจกันนะเราเรามาที่ธุรกิจเครือข่ายกันนะว่าธุรกิจเครือข่ายแม้จะมีผู้ยื่นประกอบการอยู่ประมาณสี่ร้อยบริษัทแต่ player จริงๆที่มีบทบาทมีอยู่ประมาณสิบราย และ เอส ซี เอ็ม ก็เป็นหนึ่งใน top สิบนั้นเป็นสิบราย ถ้าจะพูดถึงจุดจุดที่เป็นจุดด้อยใน industry นี้เนี่ยก็มองเห็นหลายจุดหนึ่งก็คือการดูแลการให้อนุมัติในการเปิดธุรกิจของทางรัฐเนี่ย ยังไม่เข้มข้นมากพอกระบวนการคัดกรองสัมภาษณ์ผู้บริหารทีมบริหารอะไรต่างๆแล้วก็การติดตามมอนิเตอร์เนี่ยอันนี้ยังไม่เข้มข้นพอกับสองเรื่องของสมาคมขายตรงยังมีหลายจุดที่ ถ้าทำงานแข่งขันขึ้นก็จะช่วย industry มากขึ้นกับสามมีหลายเจ้าที่นอก top สิบเนี่ย อาจจะยังงงๆจุดในการแข่งขันบางครั้งก็ไม่ได้ดูแลในเรื่องของจรรยาบรรณธุรกิจได้มากพอ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณนพช่วยฝากทิ้งท้ายอะไรถึงผู้ชมและนักลงทุนหน่อยค่ะ
ครับ เอส ซี เอ็ม จริงๆแล้วแก่นแท้ก็คือ บริษัทที่มีการบริหารจัดการเหมือนบริษัททั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์พันธกิจกลยุทธ์การบริหารจัดการที่มีผู้บริหารทีมบริหารเป็นมืออาชีพเพียงแต่เราแตกต่างเฉพาะเรื่องช่องทางจัดจำหน่ายว่าเราไม่ใช่ช่องทางแบบขายส่งหรือขายปลีกเราใช้ช่องทางโมเดลที่เรียกว่า Network Marketing ถ้าศัพท์สมัยก่อนคนก็จะเรียกว่า เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing แต่ศัพท์การตลาดยุคปัจจุบันเรียก Network Marketing นะเราใช้โมเดลนี้แต่ว่าความอยู่ความเติบโตความถูกต้องขององค์กรเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักของการบริหารจัดการอย่างมีธรรมาภิบาลซึ่ง เอส ซี เอ็ม ก็จะยึดมั่นถือมั่นในเรื่องนี้จนเราได้ผ่านการคัดเลือกจากกลต.ให้สามารถเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับจึงอยากให้ทุกท่านมองแก่นแท้ว่าเราสามารถมีช่องทางการเติบโตทั้งตลาดภายในจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุขภาพแล้วก็ตลาดภายนอกส่งออกไปประเทศ อี อี ซี ซึ่งเขายอมรับแบรนด์ของ เอส ซี เอ็ม รวมถึงความสามารถในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรการสร้าง culture ที่ดีให้กับคนในองค์กรเพื่อให้มีพลังความเป็นหนึ่งเดียวในการคำนึงถึงชัยชนะที่ดูแลทั้ง บริษัทลูกค้าคนกลางนักธุรกิจแล้วก็นักลงทุนด้วยนะครับยังไงก็ฝาก เอส ซี เอ็ม ไว้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณนพมากนะคะที่มาให้สัมภาษณ์ในรายการ
ครับ
Exclusive Talk ของเราขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
และสำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ทูเทรด ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ